กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะคะได้ร่วมกันกับจังหวัดสมุทรปราการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจัดพิธีส่งและอำนวยพรแก่ผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ณนครมักกะราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีและอำนวยพรผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในเทศกาลฮัจญ์ประจำปี 2568 ณ อาคารผู้โดยสารขาออกชั้น 4 ประตู 8 ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการโดยมีนางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียประจำประเทศไทยผู้แทนจุฬาราชมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีการประกอบพิธีฮัจญ์นะคะเป็นบทบัญญัติของศาสนาอิสลามประการสำคัญดังนั้นในเทศกาลฮัจญ์ทุกปีจะมีพี่น้องมุสลิมทั่วทุกมุมโลกรวมทั้งพี่น้องชาวไทยมุสลิมเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ณนครมักกะประเทศซาอุดิอาระเบียประมาณ 3 ล้านคนโดยในช่วงเทศกาลฮัจญ์จะมีพี่น้องชาวไทยมุสลิมเดินทางไปประกอบพิธีจำนวน 6,603 คนโดยเดินทางผ่านท่าอากาศยานสุวรรณภูมิระหว่างวันที่ 27 พฤษภาคมถึง 2 มิถุนายน 2568 รวม 7 เที่ยวบินผู้โดยสาร 2,156 คนเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกจังหวัดสมุทรปราการได้บูรณาการความร่วมมือกับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดเตรียมเจ้าหน้าที่เพื่อให้บริการตรวจสอบหลักฐานเอกสารต่างๆที่ใช้ในการเดินทางเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้เดินทางไปประกอบพิธีทั้งเที่ยวไปและเที่ยวกลับให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยปลอดภัยและได้ปฏิบัติศาสนกิจได้ครบถ้วนตามหลักศาสนา